สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พฤหัสบดีที่ 11 ธันวาคม 2025 นะครับ วันนี้Fear Greed Index 29 จากเมื่อวานนี้ 26 คลิปนี้แน่นอนมาสรุป FOMC เมื่อคืน FOMC ที่ส่วนตัวมองว่ามึนมาก มึนเพราะลุงเจริญตอบคำถามไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ บางคนอาจจะมองว่า FOMC รอบนี้ดีนะ dovish bullish บางคนอาจจะมองว่าเกียร์ว่างไม่ได้ช่วยอะไร นะส่วนตัวมองว่า Data ยังไม่พอนะลุงเจริญเปิดประเด็นมาเนี่ยแกพูดเลยว่า Data เศรษฐกิจไม่พอ แต่วันนี้เราจะลดดอก 0.25% และเป็นการลดดอกที่เฉียดฉิว เพราะ ในคณะกรรมการเนี่ยมี 19 คนโหวตได้แค่ 12 เสียงส่วนใหญ่ต้อง 7 คนขึ้นไป โหวตผ่านว่าลดดอก 0.25 ก็จริง แต่มี 2 ท่านเนี่ย ไม่ต้องการให้ลดดอกต้องการคงดอก แล้วก็มีท่านหนึ่งต้องการให้ลดดอก 0.5% นะครับ ทีนี้ตอนตอบคำถามเนี่ยนักข่าวถามยกตัวอย่างถามว่า ท่านครับท่านลดดอกเพราะเป็นห่วงตลาดแรงงานท่านต้องการดันตลาดแรงงานในขณะที่คนอเมริกันเนี่ยเป็นห่วงข้าวของแพงเป็นห่วงเรื่องเงินเฟ้อท่านคิดไงเรื่องนี้ ลุงเจริญแกก็ตอบมันว่า มันต้องมีช่วงหนึ่งที่ตลาดแรงงานแข็งแกร่ง คนอเมริกัน มีรายได้เพิ่มขึ้น จะได้รู้สึกว่าเรา afford เราสามารถซื้อข้าวของซื้อบริการได้ นะ นักข่าวก็แบบ เดี๋ยวก่อนนะ นี่ท่านเมาหรือผมแฮงก์เพราะ ถ้าคนมีงานเยอะมีรายได้เพิ่มเงินเฟ้อก็ต้องตามมาแต่แกไม่ตอบ นะ แล้วก็ในส่วนของ AI นะลุงเจริญบอก AI เนี่ย increase productivity เพิ่มผลผลิตนะดีต่อเศรษฐกิจ และไม่น่ากระทบตลาดแรงงานนะตัวเลข unemployment เนี่ยตัวเลขอัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะลดลงหรือเท่าเดิม นะซึ่งตรงเนี้ย มันก็เหมือนเราบอกว่า เราต้องซื้อคูโบต้าเพิ่ม แจกชาวนาทั้งหมด และ ชาวนา ไม่น่าจะตกงานหรืออาจจะเพิ่มงานให้ชาวนา นะครับไม่ make sense นะ ทีนี้ข่าวดีคืออะไรข่าวดีคือเฟดประกาศว่า จะเริ่มซื้อ Treasury Bill นะพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น มูลค่า 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเริ่มวันที่ 12 ธันวาคม ตรงนี้ถือเป็นข่าวดี นะครับ ที่ผ่านมาเฟดทำ QT QT คือการสูบเงินออกจากระบบ ธนาคารกลาง ทำหน้าที่เหมือน ผู้จัดการธนาคารทุกสาขาในสหรัฐอเมริกานะทุกธนาคารเนี่ย ต้องมีเงินสำรองไว้กับ Reserve แต่ตอนนี้เงินสำรองค่อนข้างต่ำเฟดก็เลย จะฉีดเงินเข้าระบบนะซื้อ Treasury Bill เติมเงินเข้าไปเพราะ ไม่ต้องการให้เกิดวิกฤต ขาดสภาพคล่องเหมือนตอน 2019 นะแต่การเติมรอบนี้ ไม่ใช่การทำ QE แบบเต็มรูปแบบนะเป็นการ เฟดใช้คำว่า สภาพคล่องเนี่ยต่ำแต่อยู่ในจุดที่โอเคแต่เราต้องเติมเข้าไปเพื่อกันไว้ก่อน นะเพราะนั้น มันจะไม่เหมือน QE 2020 นะมันจะเป็นการเติมเพื่อ เหมือนกับ ต่อสายพานนะต่อให้แบบยังมีชีวิตอยู่ยัง สภาพคล่องเนี่ยไม่ขาด นะ สภาพคล่องไม่ขาด ถ้าพูดไปตามน้ำเนี่ยเพื่อน การทำ QE น้อยๆเนี่ยมันก็ดีต่อตลาดดีกับตลาดหุ้นตลาดคริปโต ธนาคารมีสภาพคล่อง ปล่อยกู้ง่าย เงินไหลเข้าตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเข้าหุ้นเข้าคริปโต นะครับแต่อย่างที่เรียน มันไม่ได้เยอะเท่าไหร่มันยังไม่ใช่การทำ QE แบบเต็มรูปแบบ นะ ส่วน projection ปี 2026-2027 เนี่ย เฟดมองว่า 2026 จะลดดอก 1 ครั้ง 0.25% 2027 ลดอีก 1 ครั้ง 0.25% ซึ่งถือว่าน้อย นะเฟดเนี่ยย้ำหรือให้อารมณ์ว่า ไม่ได้รีบเท่าไหร่ นะครับ แต่ในส่วนของตัวเลข GDP เนี่ยมีการอัปเกรดนะจากเดิมคาดว่า GDP 2026 จะโต 1.8% รอบนี้อัปเกรดเป็น 2.3% แล้วก็ในเรื่องของตัวเลข unemployment ตัวเลขอัตราการว่างงาน คาดว่าปิดปี 2026 เนี่ยจะอยู่ที่มัน 4.4% ซึ่ง 4.4% ก็พอๆกับช่วงนี้ นะ แล้วก็ในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อตัวเลข PCE ตัวเลขที่เฟดให้น้ำหนักมากที่สุดเนี่ย จากเดิมที่คาดว่า ปีหน้าจะปิดปีที่ 2.6% รอบนี้คาดว่าจะลดลงเหลือ 2.4% ตามเป้าหมายที่เฟดต้องการมุ่งหน้าสู่ 2% นะครับ คือหลายอย่างตัวเลขที่ออกมาเนี่ย และตัวเลขที่เฟด project เนี่ย มันอาจจะ สำหรับบางคนอาจจะ make sense นะแต่สำหรับหลายคนเนี่ยมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ และสำคัญสุด วาระของลุงเจริญเหลือไม่กี่เดือน นะลุงเจริญ เหลืออีกประมาณ5เดือน นะ คนต่อไป ก็มีความสำคัญนะคนต่อไปถ้าเป็นเควินแฮสเซตคนของลุงทรัมป์เนี่ยแน่นอนเควิน จะมองว่าเป็นเรื่องดีมากๆก็ได้นะเควินเนี่ยรอบนี้มองว่าเฟดควรลดดอก50 base point 0.5% นะ แต่ ถ้ามันมีความขัดแย้งภายใน ปีหน้าเนี่ยเพื่อนมันก็อดคิดไม่ได้ว่า ใน dot plot ในการโหวตเนี่ย12ท่านถ้าเกิดปีหน้า เกิดหลายคนมองว่า คงดอกไว้ก่อนดีกว่านะกันไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวลดดอกแล้วเงินเฟ้อเนี่ย เควินก็ไม่ช่วยอะไรเควินเป็นแค่หนึ่งเสียง นะครับเพราะนั้น FOMC เมื่อคืนเนี่ย ผมเกลียดที่จะพูดคำนี้ แต่มันต้องดูต่อไปนะ ต้องดู Data ยกตัวอย่าง วันที่ 16 ธันวานะ ตัวเลข Nonfarm จะออก แล้วก็ต้องดู CPI รอบต่อไป PC รอบต่อไป นะครับ เพื่อนๆที่ตามข่าวเมื่อคืนดูการให้สัมภาษณ์เนี่ย คิดยังไงมองไงมีอะไรเสริม คอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆเนื้อๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอต้องปลอดภัย ดูต่อไปครับผม
Bitcoin จะขึ้น จะลงยังไงไม่รู้ Ethereum วิ่งไปบนฟ้าแต่แกจะแพง XRP จะบินไปจะได้กลับมาแล้วจะยังไง ต้องดูต่อไปอะ BNB อยู่ในมือก็ถือต่อไปนี้จะแค่มาเฮาหรือจะรวยล้นฟ้าต่อไปฟ้าจะยังไงไม่มีใครรู้แต่ขยับบอสตาร์เซซับและเชนรู้นำแต่เราไม่กลัวตลาดมันแรงมันคลื่นซัดใจ โลกการเงินมันเปลี่ยนเร็วไปถ้าอยากรู้จริงๆต้องดูต่อไป ใครเล่นสั้นใครถือยาวก็แล้วแต่ไม่ต้องรีบอย่าใจร้อนให้ไวอนาคตคริปโตต้องดูต่อไป ใครจะรวยใครจะจนใครจะหลุดใครจะไปเรื่องของเหรียญเรื่องของใจไม่มีใครตอบได้ โฮเอลกันไว้แล้ววันหนึ่งคุณจะเข้าใจ คำเดียวสั้นๆเราต้องดูต่อไป